โอเค สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจหมอหญิงคลินิกนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีแขกคนสวยนะคะ ดาราช่องเจ็ดของเรานะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัว คือน้องตังเมพี่หมอหญิงก็จะไลฟ์โดยที่ไม่ได้รอคนมานะเพราะว่า
ได้ค่ะ
ด้วยเวลาด้วยเวลาของเรามีจำกัดเราต้องแบบ
ได้ค่ะ
อันนี้คือเราจะต้องรีบทำการรักษาต่อด้วย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอให้แฟนเพจมาติดตามชมวันหลังนะคะ วันนี้เรามีแขกพิเศษคนสวยดาราช่องเจ็ดของเราเป็นใคร จริงๆหลายคนรู้จักอยู่แล้ว เดี๋ยวให้น้องตังเมแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อตังเมเมธาวีธีรลีกุลนะคะ รองอันดับสี่ Miss Grand Thailand สองพันสิบแปด ค่ะ ก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องทะเลเดือดช่องเจ็ดอยู่นะคะ แล้วก็มีเรื่องที่จบไปแล้วคือรักนี้บุญรักษาค่ะ
อืมโอเค ก็ติดตามชมได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ยังไงน้องตังเมมาให้พี่หมอหญิงยิง Ulthera ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันมันมันเป็นกังวลเกี่ยวกับใบหน้า
อะไรเกิดอะไรขึ้น อืมสวยขนาดนี้ยังกังวลอีกเหรอคะนี่หน้าสดนะ
เราแบบ
นี่นี่พี่หมอหญิงแต่งหน้าขนาดนี้ยังได้แค่นี้
เราแบบมีนงมีเหนียงมีอะไรแบบนี้เรากังวล
เออใช่จริงๆก็คืออย่างดาราค่ะ
ค่ะ
อย่างเวลาที่พี่หมอหญิงปรับรูปหน้าให้ดาราเนี่ย สิ่งที่ดาราที่สิ่งที่พี่หมอหญิงต้องจัดการคือกรอบหน้า
ใช่ มันต้องชัด
คือมันต้อง well define มันต้องชัดมากๆ เพราะว่ามันจะขึ้นกล้อง วันนี้ก็มีจากสิงคโปร์นะพี่ยุ้ยเนาะ
ใช่
อ่า ก็มาเหมือนกันนะนั้นแบบโฆษณา
อื
เอส เคทู
ม
เลย ก็แบบ
ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ต้องแบบต้องมีกรอบหน้าหน้า แล้วก็เวลาฉีดหน้าให้ดาราเนี่ย คือพี่หญิงจะไม่ฉีดเยอะ
อื
คือหน้าจะต้องแบบได้รูปแต่ต้องเล็ก
ม ใช่ต้องแบบเหมือนเดิมแต่ว่าก็แบบต้องดูดีขึ้นนิดนึงอะไรแบบนี้
อ่าเพราะ อ่า <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ Ulthera อ่ะ นี่นี่เดี๋ยวโชว์เครื่องนิดนึงอ่ะไม่เห็น ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราก็จะยิงให้ดูนะคะ ยิงให้แฟนเพจดูในช่วงแรกนะคะ แล้วก็ก็น่าจะจบไลฟ์กันไป เพราะว่าวันนี้น้องตังเมก็มีเวลาให้พี่หมอหญิงน้อยนะคะ เราต้องทำเวลากันนะคะ
เราต้องรีบค่ะ
เรามีเวลาลงเครื่องมาวันนี้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ
เพิ่งเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มายิง Ulthera ที่เชียงใหม่นี่ทำไมทำไมถึงมายิงที่
ใช่
เออ
เชียงใหม่
ใช่
อ่ะ
คือเราคือเราได้ยินที่จริงอ่ะมีพี่สาวพี่สาวมาทำที่นี่แล้วเขาก็บอกว่าที่เนี่ยได้รางวัลอันเทล่า
ค่ะ ค่ะ โอ้ ถูกต้อง
ที่แบบ ที่แบบรางวัลที่แบบอะไรนะยอดขายดีที่สุดในภาคเหนือใช่ไหมคะสามปีซ้อนเลย
อื ม อ่า ยิงเยอะ ยิงเยอะ
เราก็เลยแบบว่าไม่ได้ละต้องมาแล้วเชียงใหม่ก็ต้องมาอยู่กรุงเทพก็มาเชียงใหม่ได้ค่ะ
อืม <laughs> โอเค ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็ต้องต้องขอบคุณคนไข้แหละที่แบบให้เกียรติให้กับทีมแพทย์หมอหญิงคลินิก ซึ่งจริงๆทีมแพทย์ที่ยิงก็มีกันสองคนเนี่ยค่ะ ก็เป็นสองคนนี่แหละที่ยิงจนได้รับรางวัล <laughs> ยิงจนได้โล่เขาเรียกว่ายิง Ulthera จนได้โล่นะคะ
ยิงได้ลง
เพราะฉะนั้นก็ ก็สบายใจได้ว่ามายิง Ulthera ที่นี่ก็จะได้ยิงกับแพทย์ที่มีประสบการณ์ ก็เราไม่ได้เพิ่งจบกันมาเออ
ใช่ค่ะ ก็มั่นใจได้เลยเพราะว่าพี่หมอหญิงเป็นอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ
อืม เออ เอ๊ะมีข้อมูลแน่น
เราก็ศึกษามาแล้ว
เออ โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่หมอเดี๋ยวยิงกันเลยนะคะ เดี๋ยวยิงให้ดูอ่ะเดี๋ยวนอนนะ
ได้
อ่า พี่ยุ้ยมีอะไรถามน้องตังเมได้เลยนะคะ ให้น้องตังเมโปรโมทงาน
ได้ค่ะ
ไม่ไม่ท่านี้ก็ได้ค่ะท่านี้ก็ได้ โอเค ก็ก่อนที่เราจะยิงกันก็จะมีการดีไซน์หน้านิดนึงเนอะ เดี๋ยวหมอก็จะดีไซน์หน้านิดนึง
ไม่สุด
ขออนุญาตนะคะ อุ้ยมือสั่นค่ะได้ไหมหน้าคนสวย หน้าหนูสวยมากเลยผิวดีมากเลย
เคยทำมาก่อนไหมคะของคุณตังเมเคยทำมาก่อนไหม
อ่า เคยทำมาก่อนไหมคะ
อืมเคยทำเมื่อสองปีที่แล้วใช่ค่ะ
สองปีที่แล้วเอ่อ ตอนนั้นชอบในผลลัพธ์ไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่าฮะ ไม่มีใครไม่ชอบค่ะทำ Ulthera
ใช่ มีแต่คนติดใจและอยากทำอีกอืม
ติดใจ คือถ้าเรื่องหน้าวีนะ แล้วก็ถ้าเรื่องกรอบหน้านะ หมอว่าไม่มีอะไรเกินอ่ะ คือถ้ายิงด้วยเทคนิคที่ถูกต้องอ่ะ สิ่งที่ได้คือเนี่ย อย่างหมอเนี่ยคือวัยนี้แล้วอ่ะ
อืม
นี่นะคะ กรอบหน้าก็ยังมาอยู่นะคะ
ยังเป๊ะอยู่เลย
กรอบหน้าก็ยังมาอยู่นะคะ อ่า ยิ้มสิคะ อ่า อย่างของน้องตังเมหมอก็อาจจะโฟกัสตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือเวลายิ้มเนี่ย คือถ้าสมมติดึงฟึบให้ตึงเลยนะคะ ก็จะดีมาก เพราะฉะนั้นอย่างพอหมอตรวจหน้าหมอก็จะเห็นว่า อ่า ตรงนี้ยังไม่ตึงมากนะคะ เพราะฉะนั้นหมอก็จะดีไซน์ในการยิงตรงนี้มากขึ้นนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าเจ็บหรือเปล่า แน่ ตื่นเต้นน้องตังเมเงียบเลย น้องตังเมเงียบ
กั้นหายใจอยู่
เงียบเลยค่ะ โอเค เห็นไหมเอ่ย เห็นหน้าคนสวยไหมอ๋อเห็นนะ
เห็นค่ะเห็น
เดี๋ยวลงเจลเลยนะคะ คือน้องตังเมพูดได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจ
ก็ได้ค่ะได้ค่ะคือเราจะสวยแล้วเราก็เลยแบบเกรงนิดนึง
พูดไปพูดไปด้วยทำไปด้วยได้นะ
โอเค ก็เดี๋ยวจะได้ดูกันว่าเจ็บแค่ไหน จริงๆมันก็จะเจ็บระดับหนึ่งค่ะ แต่ก็เป็นการเจ็บที่ทนได้ แล้วก็โดยปกติแล้วอย่างที่หมอไลฟ์ไปหลายๆครั้งอะค่ะ คือด้วยผลลัพธ์ที่หมอต้องการให้เกิดการเห็นผลที่ค่อนข้างชัด แล้วก็อยู่นาน คือผลลัพธ์มันขึ้นอยู่กับอย่างที่คุณหมอจุนพูดไว้อะค่ะ ขึ้นอยู่กับการดีไซน์หน้า การวิเคราะห์หน้าเทคนิคในการยิง ซึ่งเทคนิคในการยิงก็ตั้งแต่การวิเคราะห์ชั้นผิวจากภาพที่มองเห็น แล้วก็ต้องยิงให้โดน target นะคะ พอยิงให้โดน target แล้วเนี่ยจำนวนพลังงานหรือว่าจำนวนช็อตจำนวนลายที่ออกมาก็ต้องมีมากเพียงพอที่จะทำให้เห็นผลชัด คือถ้ายิงน้อยเกินไป ยิงไม่ถูก target ผลลัพธ์ก็ไม่ชัด แล้วก็อยู่ได้แป๊บเดียว
อืม
แต่ถ้ายิงถูก target ยิงถูกจุดจำนวนลายเพียงพอพลังงานเหมาะสมกับคนไข้คนนั้นๆ ผลลัพธ์ก็จะอยู่นาน ซึ่งสามารถอยู่ได้นานอย่างที่เคสที่เราอะค่ะ อยู่ได้นานถึงสามปี อ่า
นานมากเลยนะคะ
ใช่
ใช่ อยู่ได้นานถึงสามปีค่ะ
แล้วอย่างอย่างปัญหาของคุณตังเมอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะเราควรจะทำกี่ลายคะอย่างที่คุณหมอประเมิน
ค่ะ อย่างที่คุณหมอประเมินจริงๆ ถ้าเป็นหมอ เดี๋ยวหมอต้องขอต้องขอสแกนดูนิดนึงค่ะ คือบางทีอาจจะต้องสแกนดูว่าลักษณะปัญหาของผิวเนี่ยเป็นเป็นมากเป็นน้อย อย่างเช่นอาจจะดู SMAS อ่ะปกติหมอจะดู SMAS ว่าถ้า SMAS มีความบางมากนะคะ เราก็อาจจะต้องยิงให้เยอะ เพื่อให้เกิดมีการสร้าง SMAS ขึ้นมาใหม่ หรือว่าสร้างชั้นผิวขึ้นมาใหม่ มันก็จะทำให้อยู่อยู่นาน แต่ถ้าคนไหนที่แบบ SMAS ค่อนข้างดี หรือว่ายิงต่อเนื่องทุกปีทุกปีจำนวนลายก็อาจจะไม่ต้องเยอะมาก แต่ยังไงก็ตามปกติแล้วอย่างน้อย at least หมอจะยิงตาม standard protocol ซึ่งโดยปกติที่หมอหมอยิง lower face แค่นี้ค่ะ หมอก็ใช้ สี่ร้อย ลายแล้วค่ะ เป็นเหตุผลว่าทำไมที่นี่ถึงอยู่ สอง ปี up ทุกคน
อืม
อ่านะคะ ก็ยิง ถ้าสมมติยิงตรงนี้ก็ยิง สี่ร้อย นะคะ ถ้ายิงตรงเหนียงก็ยิง สองร้อย นะคะ แต่ถามว่ากรณีที่แบบอายุไม่เยอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหามากยิง สองร้อย ก็ได้ อันนี้ก็พิจารณากันเป็นเคส by case นะคะอ่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มาแล้วเราจะเริ่มเริ่มปล่อยพลังงานความสวยกันแล้วนะคะ
น้องตังเมย์จะถามว่าพี่หมอหญิงคะเจ็บหรือเปล่าคะ
<laughs> จำความรู้สึกเก่าได้ไหมคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
ก็ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากที่ยิงไปสักพักหนึ่งถ้าเกิดอ่าน้องตังเมเจ็บพี่หมอหญิงก็จะฉีดยาชานะคะซึ่ง
อืมได้
finally อาจจะต้องฉีดเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคือถ้าหมอยิงแล้วยิงไม่ได้ target อ่ะหมอก็รู้สึกว่าไม่อยากยิง เพราะว่ายิงไปคือหมอเคยด้วยหน้าหมอเองหมอเคยยิงในในพลังงานต่ำๆหมอก็รู้สึกสบาย ก็เห็นผล แล้วอีกปีนึงยิงพลังงานหนักๆก็เจ็บนิดนึงแต่ก็ใช้ยาชาก็ไม่เจ็บเลย
อืม
แล้วก็เห็นผลชัดกว่ามาก แล้วก็อยู่นานกว่ามาก
อยู่ได้นานอืม
จนทำให้หมอตัดสินใจที่จะรักษาคนไข้แบบตัวเอง ก็คือฉีดยาชาไปเลย ให้แบบเจ็บน้อย แล้วเสร็จแล้วก็อัดพลังงานเข้าไปเลยเจ็บทั้งทีจ่ายเงินทั้งทีเอาให้มันแบบชัดที่สุดแล้วก็อยู่นานที่สุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้มาลองทดสอบพลังงานดูแล้วก็ให้แฟนเพจที่หมอหมอหญิงคลินิกได้ดูกันนะคะว่าโอเคยิงแล้วเป็นอย่างไร อันนี้เรายิงจริงๆนะคะ เราไม่ได้ทำเล่นนะคะ อันนี้ตื่นเต้นเราไม่ได้ทำเล่นนะคะอันนี้เรายิงจริงค่ะพลังงานเราเปิดจริงๆอ่ะเอียงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่หมอหญิงดู SMAS ของน้องตังเมก่อน อ๋อโอเค โอ้ SMAS ชัดเจน
อืม
โอเค ถึงว่าหน้าเรียว แล้วคอลลาเจนน้องก็เกือบสองมิลนะคะ มันสามารถดูคอลลาเจนได้ด้วย
อืมผิวดีมาก
เนี่ย ใช่ผิวดีมาก ถ้าอย่างเงี้ยเวลาเวลาเวลาหมอสแกนอย่างเงี้ยหมอสามารถใช้วินิจฉัยชั้นผิวแล้วก็ใช้แนวใช้แบบ เพื่อเป็นไกด์แนวทางในการรักษาต่อไปด้วยนะคะ อ้าว เราเริ่มยิงกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว แป๊บหนึ่ง เป็นไง
มันก็เป็นเหมือนเข็มเล็กๆจิ้ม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 มาค่ะใช่
อ่าใช่ใช่อ่ายิงนิดนึงโทษนะคะ เนี่ยค่ะ สแมัชก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยลองซูมเข้ามาได้ไหมคะ ขยับนิดนึงก็ได้ อ่ะ ดูนะหมออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง เทคนิคมันคืออะไร เดี๋ยวหมอขออธิบายว่า Ulthera มันไม่ใช่แค่ Ulthera พี่ยุ้ยค่ะ พี่ยุ้ยมาจับให้หมอ อ่ะ คุณพยาบาลก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องวีพยาบาลคนสวยน้องวีจับตรงนี้ลูก อ่า น้องวีจับตรงนี้ไว้นะคะ อ่ะ จับห้ามปล่อยนะคะ
ต้องขยับจอ
อันนี้ ทางนี้ก็ <laughs> เยอะอยู่ อ่า นี่นะคะ หมอยกตัวอย่าง เดี๋ยวนะลูก หนูจับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ โอเค นี่นะ อ่า จับตรงนี้อยู่ตรงนี้ อ่า หมอยกตัวอย่างนะคะ คือถ้าสมมติว่าหมอยิงชั้นนี้นะ ถ้าหมอไปยิงตรงเนี้ย มันจะไปโดนไขมันชั้น ชั้นบนนะคะ ซึ่งถ้าโดนสำหรับคนที่มีไขมันเกิน ยิงตรงเนี้ย ถ้ายิงแบบให้ไขมันสลายก็ได้ หรือถ้ายิงแค่ให้ไขมันกระชับก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปโดนไขมันชั้นลึกอย่างเช่นบริเวณนี้ขอโทษนะคะ บริเวณนี้เนี่ยมันจะมีไขมันชั้นลึก ซึ่งปกติเวลาหมอฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าหมอก็ต้องดู ซึ่งเป็นชั้นที่หมอจะต้องวางฟิลเลอร์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ คุณหมอท่านนั้นที่ยิงอ่ะยิงไปโดนไขมันชั้นลึกบริเวณนี้เยอะเกินไป หน้าคนไข้แทนที่จะยกเยอะๆ แล้วก็อยู่นานๆ ก็ปรากฏว่ายกไม่ค่อยเยอะ นี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องดีไซน์ ทำไมจะต้องมีการดูว่า อ๋อ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ยิงแบบนี้ แต่ตรงนี้ยิงแบบนี้ แล้วตรงนี้ของคนไข้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วถามว่ายิง แล้วยิงเยอะแค่ไหน หมอก็จะมีการสังเกตของหมอจากประสบการณ์ที่ยิงมาว่า เราก็จะยิงจนกระทั่งได้ target ที่เราคิดว่าคอลลาเจนจะเกิดการสร้างขึ้นมา สแมัชจะเกิดการสร้างขึ้นมา ซึ่งหมอก็จะ มีวิธีการดูของหมอนะคะ เป็นเทคนิคเนาะ secret อ้าว ขอยิงอีกสักสองช็อตนะคะ ให้ แฟนเพจได้ดูนะ ขอโทษนะคะ อ่า เริ่มนะคะ ตรงนี้ก็จะยิงที่ สแมัชที่ชั้นที่ใช้ในการผ่าตัดดึงหน้านะคะ อ่า ซึ่ง สแมัชน้องเนี่ยกระจายออกเป็นสอง สองส่วนเนี่ยนะ มีส่วนที่อยู่ตื้นแล้วก็มีส่วนที่อยู่ลึก เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย หมอจะต้องยิงทั้งสองหัว ยิงหัวแบบ สี่จุดห้า ที่อยู่ลึก แล้วก็ต้องยิงหัว สามจุดศูนย์ ที่อยู่ตรงนี้พอดี แล้วต้องกดพอดีนะ อย่างเช่น ถ้า ถ้าแบบวาง วางหัวเบาๆ มันก็ไม่โดน target อ่ะ หมอก็ต้องวางหัวหนักๆนะคะ เพื่อให้โดน target เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ มันเป็นเรื่องของเทคนิค แล้วก็อื่นๆก็ยังมีอีก เอ่อ โอเค เนี่ยมันก็จะเห็นหมด เห็นแม้กระทั่งเส้นเลือดนะคะ อ่ะ เริ่มนะคะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปทำสวยกันต่อ
เดี๋ยวหมอจะต้องยิงต่อนะคะ ก็ เดี๋ยวขอให้น้องตังเมฝากผลงานดีกว่านะคะ
โอเคค่ะ
โดยโดยโดยที่ต้องเช็ดหน้าหน่อยไหมคะ ตายแล้วเกรงใจ
อ๋อ
ตายแล้วขอขอโทษนะคะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องฝากผลงานสวยๆนิดนึง ตายแล้วลูกลูกเช็ดให้น้องแป๊บนึงนะคะนอนนิดนึง
ได้
เดี๋ยวเช็ดเช็ดนิดนึง เสร็จแล้ว
ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไลฟ์อยู่ค่ะ
มันต้องเจอคนดังด้วย
นี
เออ
ต้อง
่
นี่เรามีแขกรับเชิ
ต้อนรับแขก
อ่า
ญ
คนพิเศษ
อ่า มาเลยนี่ไลฟ์เพจใคร
ต้องเจอคนแนะนำตัวเอง
ไลฟ์เพจของใคร
แนะนำตัวเองให้แนะนำตัวเอง
ไลฟ์เพจของพี่หมอค่ะ
อาจารย์นิ่มเทวจิตศิษย์ปู่นะคะสายจิตสัมผัสสื่อเจ้าที่ผลงานมากมายแค่ search Google ก็เจอบอกเลย
นี
อ่
่
ต้นตำรับไหว้
า
ต้นตำรับไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ
เจ้าที่กลางบ้านค่ะ
อ่า ซึ่ง
ทำไมน้องสวยเลยอ่ะ
ใจเย็นๆยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จ
ซึ่งไหว้เจ้าที่นะคะ
ใช่
ก็ที่ที่หมอหญิงคลินิกเนี่ยค่ะ หมอก็ให้อาจารย์นิ่มเนี่ยแหละค่ะ มาไหว้เจ้าที่เปิดเขาเรียกอะไรเปิดดวงเหรอ
เออ เปิดทางรับทรัพย์ค่ะ
อ่า เปิดทางรับทรัพย์นะคะ ก็เลยทำให้
ไหว้ปุ๊บปังปั๊บ ไหว้ปุ๊บตังเมมาเลยนี่ ต้องต้องเชื่อในเรื่องพวกนี้นะคะเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยส่งผลกับตัวเรามาก
อือหือ
ไหว้ให้ดีนะคะขอขมาให้ดีเปิดทิศเปิดทางให้ดีเนี่ยรับรองว่าปัง เนาะแล้วก็ติดตามผลงานของเราสองคนเร็วๆนี้อาจจะ
อืม
ใช
ได้เจอใน่แบบ
ค่ะ
ช่องที่มีคนตามหลักล้าน
เอ้ยแต่อุบไว้ก่อน
เอ้ย
แต่อุบไว้ก่อน
เนาะ
อาจารย์นิ่มคะ
เราจะบอกเลยว่าเมื่อกี้เรามาทำหน้าที่นี่พอทำปุ๊บเราได้ข่าวดีเลย
อ่า
อุ้ย
ที่หกนี้เขาเรียกไปเจรจาเลยคิดดูแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามดีๆเผื่อหมอหญิงเขามีคอนเทนต์เรื่องของการทำปรับหน้าฮวงจงฮวงจุ้ยเสริมมงคลอะไรก็ว่าไปรอดู
อืม อ่า อ่
โอ้
ค่ะ
า โอเค
ยขอบคุณมากเลย
เราจะไม่สวยอย่างเดียวนะต้องสวยแล้วรวยด้วย
เอ้ยใช่ค่ะ
นี่ ชอบคำนี้สวยรวยมีความสุขนะคะ
เออ
โอเค
ค่ะ
ก็จริงๆ แอบเล่านิดนึงแฟนเพจนะคะ ตัวที่หมอหญิงคลินิกที่เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้อาจารย์นี่มาไหว้ให้เหมือนกัน ก็
ใช่
หลังจากไหว้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความเชื่อหรืออะไรไม่รู้นะ
เออ
แต่ก็คือแบบก็อธิษฐานว่าเออขอให้แบบทั้งคนไข้หรือว่าคนที่แบบเคยเป็นคนไข้เราไม่เคยเป็นคนไข้เราขอให้ได้รับการรักษาที่ดีที่สุดจากเรา
อืม
แล้วก็จากที่เคยแบบเอ๊ะจะมาหรือไม่มาดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ยึกยึกยักยักอยู่อะไรอย่างนี้
เออก็ให้แบบเดินผ่านก็ให้มา
มาเลย
<laughs> อยู่ข้างหลังก็ให้มา
มาเลยอย่าคิดเยอะค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อให้ได้รับเพื่อให้ได้แบบได้การรักษาที่ปลอดภัยได้เห็นผลชัดแล้วหลังจากนั้น
มา มาเลยไหม
ก็เนี่ยเดินผ่านข้างหน้าก็มา บางคนก็แบบว่า
แต่บางทีจะไปเซเว่นแบบนี้ก็อ้าวเห็นคลินิกก็เข้าเลย
อ่า เออ
เห็นไหมเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ความเชื่อขอแค่ศรัทธาทุกอย่างจะเกิดค่ะ
ได้ เออโอเค
เห็นไหมพออาจารย์นิ่มมาปุ๊บยอดคนดูขึ้นเลย
ใช่
นะ
เฮ้ยยอดขึ้นเลย
เราควรจะมายืนตั้งแต่แรก
โอเค ไปแล้วค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
งั้นเราขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ